ตอนนี้เราอยู่กันที่ แหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Guy Uptome Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ แหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับ ที่แหลมตะลุมพุกแห่งนี้นะ ในในเมื่อประมาณ หกสิบ ปีที่แล้วนะครับ เคยเกิดพายุขึ้นพัดขึ้นที่ตรงแหลมเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำให้แบบว่า บ้านเรือนอ่ะพังพินาศไปเยอะมากเลยนะครับ นี่ตรงจุดนี้ถือว่าเป็นแหลมเลยนะฮะ ที่เรายืนอยู่เนี่ยคือตรงแหลมของแบบว่าตรงติ่งของอ่าถ้าเกิดว่ามองในประเทศไทยไอ้แผนที่ประเทศไทยอะนะมันจะเป็นติ่งเลยเป็นติ่งเล็กๆอยู่อะนี่เลยเรายืนอยู่นะตรงจุดนี้เลยนะฮะเราก็เลยพาแบบว่าทุกคนมาเที่ยวแล้วก็แหลมตะลุมพุกเนี่ยนะเวลามองนะด้านหลังเห็นไหมเป็นทะเลสวยงามมากเลยเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครได้มาตรงนี้นะ จะมีความรู้สึกว่าสามารถมาเล่นน้ำทะเลก็ได้นะครับแต่ทางบอกนิดนึง ทางเข้ามาค่อนข้างจะ ยาวแล้วก็ไกลพอสมควรนะกับตรงแหลมตะลุมพุกตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า บรรยากาศเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศของแหลมตะลุมพุกให้ดูนะครับว่าสวยแค่ไหนนะจ๊ะไป นี่นะครับก็จะมีพวกร้านร้านค้าต่างๆนะครับ ตามริมริมทาง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาแล้วหิวก็สามารถ แวะมานั่งทานได้นะครับ นี่ ตรงแหลมตะลุมพุกก็จะมีพวกครัวต่างๆนะฮะเนี่ยพวกครัวลำพูนซีฟู้ดอะไรเงี้ย มาทานอาหารซีฟู้ดแบบริมทะเลได้นะฮะนี่นี่นี่ก็จะมีแบบว่าเป็นร้านของชาวบ้านนะครับ เปิดให้บริการเนี่ยสามารถมา ทานอาหารทะเลแบบสดๆได้เลย และนี่ก็เป็นความสวยงามนะครับของแหลมตะลุมพุกสุดติ่งของประเทศไทยเลยนะครับ คือเวลาถ้าดูในแผนที่ของประเทศไทยมันจะมีติ่งอยู่ติ่งหนึ่งนะฮะที่แบบว่าอ่าเป็นเป็นจะงอยออกมาเออแล้วก็แบบว่านี่เลยเป็นชายหาดที่แบบว่า โล่งๆอ่ะไม่มีคนเลยนะฮะแล้วถือว่าเป็นเป็นจุด ที่สถานที่ท่องเที่ยวอ่ะที่มีประวัติศาสตร์ เหมือนเมื่อก่อนเนี้ยก็คือว่าอย่างที่เล่าให้ฟังมานะครับ ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี้ยมันมีพายุแฮร์รี่แฮร์ริสแฮร์ริสเออคอยจะจำว่าแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะเออมันเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์พายุแฮร์ริสอ่ะพัดขึ้นฝั่งมาแล้วก็แบบว่าถล่มหมู่บ้านตรงแหลมตะลุมพุกเนี่ยราบพนาศูนย์เลยนะครับ ก็คือมีคนเสียชีวิต มีบ้านเรือนพังนะครับ แล้วก็ ถือว่า เมื่อก่อนเนี้ยการการเขาเรียกอะไรการทำนายเกี่ยวกับเรื่อง ดินฟ้าอากาศนะครับ ยังไม่พัฒนาเหมือนปัจจุบันนี้นะครับ คือเวลาพายุมาเนี่ยก็คือเลยไม่เลยไม่ได้แบบว่าเตือนภัยให้กับประชาชนแถวท้องถิ่นในบ้านแถวๆนี้นะก็เลยแบบว่าเกิด ความเสียหายขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนปัจจุบันเนี่ยเขาก็กำลังพัฒนาให้มันเป็นลักษณะสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ ชายหาดก็สวยมากนะครับ แล้วก็เงียบสงบนะครับ แต่อาจจะเข้ามาลึกนิดนึงนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาดู แหลมตะลุมพุก หรือ สถานที่ท่องเที่ยวที่มีประวัติศาสตร์มาก่อนนะครับ ก็คือมาที่นี่ได้เลย แต่ก็แบบว่าต้องขับรถไกลนิดนึงนะครับ แล้วยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ กับกายอัพทูมี Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวยมากขึ้นนะ